ในข้อที่2ครับร้านขายโทรทัศน์ตั้งราคาโทรทัศน์ไว้ 13,200 เด็กๆตีความสิคำว่าตั้งราคาไว้เนี่ย มันหมายถึงอะไรเนี่ย มันหมายถึง อะไรครับ ตั้งราคาไว้ ราคาป้ายที่แปะไว้นั่นเองมันคือราคาป้ายนั่นเองครับ นะ ตั้งไว้ราคาเท่านี้นะ โดย แม้จะลดราคาให้ลูกค้า 15% แต่ร้านก็ยังได้กำไร 10% ร้านนี้ไม่ได้เอากำไรอะไรเยอะมากมาย นะถึงจะดูว่า ไม่ได้ลดเยอะมาก แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เอากำไรเยอะ นะโอเคนะ อ่ะ ลดให้ลูกค้า 15% ลดจากไหน ลดจากราคาป้าย ลดจากราคาป้ายแสดงว่าในประโยคนี้ ราคาป้ายจะถือเป็น 100% ดังนั้นราคาขายจริงจะลดลงมาจากราคาป้าย 15% ราคาป้ายคือ 100% ลดลงมา 15% นะราคาขายจริงจึงเป็น 85% ของราคาป้าย นะ โอเคประโยคนี้น่าจะเคลียร์นะ อีกประโยคนึง ก็ยังคงมีกำไร 10% กำไรขาดทุนนั้นมันเทียบอยู่กับอะไรครับ ต้นทุนนะครับ เทียบอยู่กับต้นทุนนะครับเพราะฉะนั้นจากประโยคนี้จะถือเอาทุนเป็น 100% ทุนจะเป็น 100% นะครับ งั้นราคาขายจริง นะต้นทุนคือ 100% บวกกับกำไรอีก 10% ทำให้ราคาขายกลายเป็น 110% ของต้นทุน ราคาขายจริงจะกลายเป็น 110% ของต้นทุนนะครับ สองบรรทัดนี้มันคือราคาขายจริงด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นสองบรรทัดนี้ต้องมีค่าเท่ากัน นะ มันคือราคาขายจริงด้วยกันทั้งคู่ มันจึงต้องมีค่าเท่ากันงั้นก็จับมันมาเท่ากันเลยนะครับ โจทย์ข้อนี้อยากรู้ร้านค้าซื้อมาเท่าไหร่ ร้านค้าซื้อมาเท่าไหร่แปลว่าถามหาอะไรของร้านค้า ทุน นี่หาทุนของร้านค้า หาต้นทุนของร้านค้า นะครับเอาสองประโยคนี้ไปเท่ากันนะ ต้องการหาต้นทุนใช่ป่ะ งั้นเอาประโยคที่เกี่ยวกับต้นทุนขึ้นก่อน 110% ของต้นทุน จะเท่ากับ 85% ของราคาป้าย นะ ข้อนี้อยากแก้หาต้นทุนก็เลยเอาประโยคที่เป็นต้นทุนขึ้นก่อน มันจะได้ไม่ต้องมาสลับฝั่งที่หลัง นะแต่จริงๆไม่ได้ซีเรียสนะถ้าเด็กๆจะเอานี้ขึ้นก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาสลับฝั่งก็ได้ นะ110ส่วน100ของก็คูณ ต้นทุนคือสิ่งที่อยากรู้ ว่าเป็นเท่าไหร่ 85% คือ85ส่วน100ของคือคูณนะครับราคาป้าย ติดราคาป้ายไว้ 13,200 งั้นย้ายข้างให้เหลือแต่คำว่าต้นทุนครับ85ส่วน100คูณด้วย 13,200 อยู่ฝั่งนี้ คูณด้วย110ส่วน100เพราะฉะนั้นเมื่อย้ายข้ามฝั่งไป ก็ต้องไปคูณด้วย100ส่วน110อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนงงๆตรงไหนไหม100ตัด100 0ตัด0 11 12ได้132แต่นี่ 1,320 เพราะฉะนั้น ตัดได้120 85คูณ120 170คูณ60 17 602เติม0 2ตัว ต้นทุนเขา 10,200 บาทนะครับ อ้าวงงๆอะไรเปล่า เดี๋ยวมาดูการใช้วิธีลัดกันบ้างนะครับนะ ตั้งราคาเผื่อลูกค้าต่อนะครับ อะไรจะเป็นราคาแพงเวอร์นะ ราคาป้ายต้องถูกตั้งให้แพงเวอร์ เพื่อให้ลดลงมาแล้วลดให้ลูกค้าแล้วยังคงเหลือกำไร ร้านค้าตั้งราคาไว้ 13,200 นะอันนี้คือราคาป้ายนะครับ ข้อนี้ถามว่าร้านค้าซื้อมาเท่าไหร่ แปลว่าถามหา ราคาต้นทุน ข้อนี้ถามหาราคาต้นทุนนะครับ มาตีความเจ้าสองประโยคนี้ก่อน ลดให้ลูกค้า 15% ตีความเป็นขายที่ครับ ถ้าลดไป 15% แสดงว่าขายที่ ลดไป 15% แสดงว่าขายที่ 100% ลดลงมา 15% 85% นะไม่ต้องเขียนก็ได้ว่าของอะไร นะแต่รู้ว่าของกับของอันนี้กับของอันนี้คนละอย่างกัน ฐานเปรียบเทียบมันคนละอย่างกัน ยังคงได้กำไร 10% ตีความเป็นขายที่ ถ้าได้กำไร 10% แสดงว่าขายที่ 110% ไอเนี้ย 110% ของทุน แต่ไอเนี้ย 85% ของราคาป้าย เพราะลดลงจากราคาป้าย นะครับ โจทย์ข้อนี้อยากรู้ราคาต้นทุนครับ ราคาต้นทุน ยกค่าจริงที่ให้มาก่อน 13,200 ไอ้เจ้า 13,200 เนี่ยมันคือราคาป้าย ตอบครูก่อนต้นทุน ต้องถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้ ต้นทุนจะถูกกว่า 13,200 หรือแพงกว่า 13,200 ถูกกว่าดังนั้นต้องเลือกตัวคูณที่ทำให้มันได้ค่าน้อยลง อยากให้น้อยลงก็เอาตัวน้อยไว้บน 85 กับ 110 85 ไว้บน 110 ไว้ล่าง โอเคอย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ 0 ตัด 0 11 ไปตัดได้ 120 120 คูณ 85 ก็ 10200